สูบน้ำนะฮะ คือเราเข้าใจว่าระบบสูบน้ำมันก็ต้องมี แต่ณตอนนี้น้ำมันเท่ากันหมดเลย
อืม
มันจะไปสูบลงตรงไหนยังไง และน้ำทะเลหนุนอีกนะฮะ
ถูก อืม
การเรียงลำดับการช่วยเหลือประชาชนต้องมาจากการอพยพก่อน
ถูกครับ อันดับแรก จริงไหมพี่
อพยพก่อน และเราน่าจะต้องรู้ข้อมูลด้วยซ้ำเพราะว่าเราก็มีดาวเทียม เราก็มีสัญญาณโทรศัพท์นู่นนี่มันสามารถรู้ได้ว่าหมู่บ้านนี้เหลือกี่คน
ถูก ถูก
เนี่ยเหลือกี่คน
ใช่ใช่ใช่
สิ่งที่ผมคิดว่ามันทำไม่ได้คืออะไรรู้ไหมหนึ่งแต่ละหน่วยงานที่รับผิดชอบมันเยอะเกินไป
อืม
มันบูรณาการกันไม่ได้สมมุติว่า
อืม
อืมๆ
ต้องบูรณาการช่วยน้ำท่วมหกหน่วยงานในพื้นที่
อืม
อืม
คุณคิดว่าเขาจะคุยกันกี่วัน
อืม
หกหน่วยงานในพื้นที่คุณคิดว่าคุยกี่วัน
อืม อืม ก็
ครับ
มัน มันคืออย่างที่บอกนี่แหละ
แล้วงบประมาณ
อืม
งบประมาณที่จะเป็นงบประมาณฉุกเฉินเนี่ย
อืม
อืม
ใครจะอนุมัติแบบเร็วที่สุดและ
อา
อืมอืม
ลงในพื้นที่อย่างมี
อันนี้สำคัญ
ๆ ๆ ๆ
ประสิทธิภาพมากที่สุด
ใช่ใช่ใช่
ๆ เออ
เพราะสุดท้ายเขาจะบอกว่างบประมาณยังมาไม่ถึงแต่ทางนั้นบอกงบประมาณลงไปแล้วอ่ะ
อืม เอ
อืม
งบประมาณไปค้างเติ่งตรง
อ ๆ ๆ
อยู่ตรง
ไหน
เออ
ไหน
เนี่ยเขาท่วมจนจะมิดปากอยู่แล้วอ่ะ
ๆ ๆ ๆๆสอง
อืม
ชั้นแล้วบ้านสอง
อ่ะสอง
นี่
ชั้น
ชั้นแล้วงบประมาณยังไม่ออกมาเลยอ่ะใน
<chuckles>
ละ
พื้นที่อ่ะ
เออ ๆ ๆ
ล่าสุดบอกว่าชั้นสองแล้ว
อา
ฮะ
ชั้นสองจะอยู่ไม่ได้แล้ว
เออ ๆๆ
อยู่อีกชั้นหนึ่งก็คือหลังคา
หลังคาแล้ว
ครับ
เนี่ยโทรมาสามสิบสายที่นั่งคุยกัน
เออๆ
สามสิบสายไม่ใช่คนเดียวนะ
<laughs>
ฮะ
หลายๆคนในหาดใหญ่
เออ ๆ ๆอืม
ผมผมว่าทุกคนเห็นปัญหาหมดวันนี้เราคุยกันเนี่ยอันเนี้ยเนี่
อืม
ครับ
ยก็สะท้อนปัญหาผมสะท้อนปัญหาแต่ทางแก้เนี่ยนะครับมันต้องแก้ด้วยด้วยระบบกฎหมาย
อือฮึ
ถูก
ที่มันเป็น
ครับ
แบบข้อบังคับใช้จริงๆอย่างเช่นเนี่ยเราเห็นปัญหาเรื่องน้ำท่วมทุกปี
อื อ ๆ ๆ ๆ
อืม
มันน่าจะต้องมีข้อกฎหมายใดๆบังคับเข้าไปเนี่ยให้มันสามารถหนึ่งใช้งบประมาณได้อย่างทันท่วงทีและใครรับผิดชอบจริงๆและถ้ามันเกิดแบบนี้ใครรับผิดชอบเพราะทุกเรื่องต้องมีคนผิดฮะ
ใช่ใช่
คือผมรู้สึกว่างานนี้เนี่ยเราไม่ได้ฟันธงเหมือนกับพอ พอเกิดเห เหตุการณ์ สิบสาม หมูป่า แล้วก็ท่าน
อ่า
เอ่อ ผู้ว่า
ผู้ว่าเก่า อืม
จัดการเลยพองานนี้แบบ
นี่ไง
เอ้ยทำไม
นี่ไงมันไม่มีแม่งานไง
มันไม่มีเจ้าภาพ
เห็นไหม
ทีเดียวเลย
พอพอพอจะส่งไป
แม่
อ่ะ นายก นายกก็อยู่ศูนย์กลาง
ฮะ
อ่ะ ลงไป รองนายกที่ลงไปในพื้นที่
ฮะ
อ่ะ คุณก็ประกาศตัวดิว่าคุณเป็น
อืม ๆ ๆ
อ่ะ จุดศูนย์กลางเลยแล้วตั้งศูนย์วอลลุ่มเลย
ครับครับ ๆ
เฮ้ย
ฮะ
แต่ใครฟังอ่ะ
อื
สุดท้ายแม่งเกมการเมืองอีก
มๆ ๆๆ อำนาจ อำนาจไม่ ไม่ไม่ได้ถูกถ่ายให้
อำนาจ ผม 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 คือผมมองว่าคนมันไม่ได้มองว่าความ
เออ
ความเดือดร้อนอ่ะมันมันเป็นสิ่งที่เขาต้องช่วย
กับ อืม
คนมันกลายไปมองว่าใครพวกกู กูช่วยคนพวกนั้นนะ
อืม ๆ
มันกลายเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
แล้ว
อืม
อ่ะ
แล้วเป็นแล้วแล้วเป็นสนามแห่งการโจมตีทางการเมือง
หรือเปล่า
เออ
ด้วยคือสิ่งที่ผมไม่อยากเห็นเลยก็คือว่ามันเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
อืม
ถูก
ครับ
แต่จะมีบางคนบางส่วนเนี่ยเอาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนเนี่ยนะฮะมาสร้างเป็นวาทกรรมทางการเมือง
ตัวประกันเลย ถูก
อันนี้ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลย
เดี๋ยวก่อนนะ หัวข้อของเรานะ ซึ่งพอไปเปรียบเทียบกับเหตุการณ์วิกฤตภาค เอ่อ ภาคใต้ตอนนี้นะเฮ้ย
อืม
มันเรื่องเดียวกันป่ะ มันเป็นไปได้
มันก็
มันเป็นไปได้ป่ะ
มันมันก็คือเรื่องเดียวกันนั่นแหละคือเพราะว่าสุดท้ายแล้ว
ใช่ไหม
เรื่องที่เราคุยกันมันคือความเดือดร้อนของประชาชนไง
มันไม่มีคนตัดสินใจ
มันคือระบบด้วยครับ
เออเออเออมันคือระบบ มันคือระบบ
มันคือระบบ
ถูกระบบการจัดการมันไม่
มันคือ
ใช่
ดีอ่ะ มันห่วย พี่ มันห่วย
แสดงว่า เอ่อรัฐบาล
นี่ผมเพิ่งอัดคลิปเองด้วย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาชายแดนไม่ว่าเป็นเรื่องของสแกมเมอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ call center ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามพอมาเรื่องวิกฤตน้ำท่วมปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันคือเรื่องเดียวกันได้เลย มันคือเรื่องของการระบบแก้ปัญหาระบบ
ใช่คือระบบมันมันมันอย่างที่อย่างที่ผมบอกการเมืองอ่ะเก็บไว้ก่อนบ้างก็ได้
เออ <laughs> มัน
ไม่ไม่ต้องการเมืองมากอ่ะนึกออกปะ
จะมาเล่นทุกเรื่อง
มึงอย่าไปเล่นทุกเรื่องเหมือน
เดี๋ยวก่อนนะครับเขาตั้งคุณธรรมนัสนะเขาตั้งคุณธรรมนัสแล้วนะ
ตั้งเนี่ยดียิ่งดีถ้าตั้งแล้วเนี่ย
อ่า
คุณธรรมนัสก็ต้องควบคุมให้ได้ไงและต้องเรียกเลยคุณจัดสรรเลยมันมีไม่กี่เขตนี่ที่แม่งหนักๆจริงๆเนี่ย
อ่า เออ อย่าเล่น
คุณเอาอย่าไปเล่นการเมืองว่าไอ้อาตรงนี้
เอออย่าเล่นการเมืองอย่าเล่นการเมือง
อืม
ไอ้ทีมเราเว้ยไอ้ตรงนี้อ่ะมันมันไม่ได้ดิ
คือ
นะครับ
คือผมงงอยู่ตรงนี้ว่าการขอความช่วยเหลือนี่ก็ขอความช่วยเหลือมาโดยตลอดนะทำไมเราต้องขอเรือจากกรุงเทพ
อืม
เออไกลไปเปล่าไกลไปเปล่าเนี่ย
นึกไหมเนี่ยเนี่ยเพื่อนหลายคนเนี่ยไปเอาเรือมากำลังจะขนไปหาดใหญ่ก็มานั่งสงสัยว่าเอ๊ะแล้วจังหวัดใกล้เคียง
ไม่มีเหรอ
ใช่และในหาดใหญ่
เออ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 
เออ
ไม่มีเรือเลยเหรอแล้วก็ถูกสะท้อนจริงๆว่าผู้ประสบภัยคือไม่เห็นเรือ
ใช่ อืม
ไม่มีเรือในการไปรับ ทางศูนย์ส่วนกลางต้องเตรียม
อืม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 
ดอง
และ
อืมอืม
ไว้ที่ไหนพี่รู้ไหม
ส่งไป
ดอกไว้ที่ไหน
ฮะ
ดองไว้ที่ไหนไม่รู้ไหม
ว้าย
ฮะ
พวกเรือพวกนี้
ฮะ
เออ
ศูนย์ใหญ่อะดองไว้ทำไม
ไหนคำว่าศูนย์ใหญ่คือกทมหรืออะไร
ปภศูนย์ใหญ่อะ
โอ้ว้าว
เรือเนี่ยที่เขาบริจาคกันปตทที่เขาให้กันมาเนี่ย
อ่าฮะ อ่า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 
คุณเอาไปไว้ไหน
จริงๆแล้วเรามีตัวอย่างก็คือสึนามิจำได้ไหม
ถูกถูก
พังงาอะไรต่างๆ
คือคือสึนามิเนี่ยมันเป็นภัยพิบัติที่ที่เรียกว่าใหญ่แล้วว่าการเตือนภัยของเราห่วย
ไกลไกล
ใช่มัน
แต่อันเนี้ยมันคือสิ่งที่เราสามารถรู้ได้
อ่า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  อืมอืมอืม
มันเกิดซ้ำๆไง
มัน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 เป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศเนี่ยมัน
ครับครับ
ครับ
ตกลงมาเนี่ยเราสามารถคำนวณได้อยู่แล้วเพราะเรามีกรมอุตุนิยมวิทยาถูกไหม
อืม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  ครับครับ
และเราก็ค่อนข้างเก่งด้วยนักวิชาการเราเก่งมาก
แล้วเชื่อไหมระบบเตือนภัยอ่ะคุณไปซื้อในออนไลน์อ่ะระบบปี๊บปี๊บอ่ะอันละประมาณสามสามร้อยกว่าบาท
<laughs>
เออเออ
เออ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 
อันละสามร้อยกว่าบาทจริงๆนะไอ้ระบบเตือนภัยปี๊บปี๊บเนี่ย
เอออืม ใช่ใช่ใช่
เออเออเออ
คือแบบแล้วเราจะไม่สามารถสร้างระบบเตือนภัยที่มีมาตรฐานแบบถาวร
ถาวรเหรออืมเออ
ให้กับประชาชนได้เลยเหรอ
งบ
ให้เขาได้รู้สึกแบบโอ้ยเดี๋ยวมันมานะมันปี๊บปี๊บปี๊บภายในสองวันเราขนเราใช่เราขนของ
อ๋อ อืม ปิ๊บปิ๊บระบบปิ๊บปิ๊บ หัวจะปวด
เราเราอพยพออกมาได้
เออ จริงนี่เมื่อเช้าผมเพิ่งได้ยินคนพูดระบบปิ๊บปิ๊บ
แต่แต่แต่เนี่ยไม่มี เออระบบปี๊บปี๊บ
เนี่ยมีคนพูดอยู่ช่องสาม
เดี๋ยวก่อนนะเราทุกท่านทั้งสองท่านกำลังจะบอกว่าเรื่องของพรรคการเมืองเรื่องของอะไรเงี้ยคือณขณะเนี้ยมันยังมันยังเกี่ยงกันอยู่ว่า พื้นที่นั้นของฉันลงฉันลงเร็วฉันจะช่วยหรือเปล่า
มันประเด็นแค่เรื่องการเมืองที่จะใกล้เลือกตั้งนี่
ว้าว
มันเป็นประเด็นการเมืองตรงนี้เลย
เออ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 
ภัยพิบัติครั้งนี้ผมบอกให้เลยพี่น้องประชาชนหาดใหญ่สงขลาที่กำลังเดือดร้อนอยู่นะครับฝากแชร์ในคลิปนี้ไปด้วยนะและบอกทุกคนเลยนะผมบอกได้เลยว่าถ้าคนที่รู้ช่วยเหลือคุณโดยที่แม่งไม่เคยถ่ายรูปถ่ายเซลฟี่ลงเฟซลงอะไรนั่นแหละของแท้
อืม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 
เนี่ยมีคนส่งมาผมมาให้ตามหาใครรู้ไหมให้ตามหาสสในพื้นที่
อืม เออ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 
เนี่ยทำมาเป็นอินโฟกราฟิกเลยนะ
อืมอืม
ทำเป็นอินโฟกราฟิกเลยเขตนี้คนนี้พรรคนี้ตามหาคนหาย
ครับครับ เออเออ
มีเหมือนกันมีเหมือนกัน
เนี่ยตามหาคนหายเต็มไปหมดเลย
ส่งมาส่งมาเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายแล้วพอพวก ผมตอนนี้ยังถือว่าเป็นจิตอาสา
ครับ
อืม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 
พอพวกผมลงจิตอาสาลง
ครับ
ผมถามว่าค่าใช้จ่ายใครค่าใช้จ่ายเรา
อืม
อืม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 
ดังนั้นพอเวลามีคนเขาเห็นในเฟซในเฟซเราอะไรเงี้ยเขาช่วยสนับสนุนคุณไปตรวจสอบเขาเอาอำนาจรัฐตรวจสอบประชาชน
อ๋อ
อย่างเช่นการจอมพลังโดนเงี้ย
ครับครับครับ
แล้วต่อไปใครจะกล้าทำ
อืมอืมอืม
แล้วฝากถึงโลกสวยนิดนึงนะกล้อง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 
เออเออเออ
โลกสวยกูขอนะกูขอแล้วกูขอจากใจเลย
<laughs> เออเออ <chuckles>
ข้อที่หนึ่งนะคือเจ็ตสกีที่มันต้องวิ่งเร็วอ่ะมึงรู้ไหมว่าน้ำมันไหลเชี่ยว
อืมอืมอืม
มันไม่ใช่น้ำนิ่งมันไหลเชี่ยวมันต้องบิดสู้แรงน้ำ
อืมอืมอืม
แล้วกลัวกระจกร้าวแต่มึงไม่กลัวมึงจะติดน้ำหรือมึงไม่มีที่อยู่ที่กินหรอ
อืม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 ครับ
มึงอย่าเพิ่งโลกสวย นี่มึงด่ากูได้นี่เต้อาชีวะ
อืม
เข้ามาในเฟซเลยนี่มึงกูรู้เดี๋ยวกูลงคลิปไปมึงต้องด่ากู
<laughs>
แต่กูเข้าใจจิตอาสาเว้ยเพราะว่าถ้าลือถ้าเจตสกีเขาพลาดอ่ะ มันไปโดนรถไปโดนบ้านเขา
ครับ ครับ
ใครรับผิดชอบจิตอาสา
คือไม่ได้แค่รับผิดชอบในในหน้างานนะเดี๋ยวมีคดีความด้วย
อืม ถูก ถูก
ผมเองเนี่ยประจำ
ครับครับครับ
ช่วยหนึ่งคดี
อ่าเดี๋ยวถูกฟ้องอ่า
โดนหนึ่งคดี ช่วยสองคดีโดนสองคดี
<laughs> อ่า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 
เออเออผมสี่ครับพี่
นะฮะ สุดท้ายครับที่เราคุยกันเนี่ย
<laughs>
อืม
ผมคิดว่าเราคุยมาถูกทางแล้ว
อืม
สิ่งที่ได้ประโยชน์จากเทปนี้คือเรากำลังมองหาระบบ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ระบบจากการช่วยน้ำท่วมนะครับระบบจากรัฐบาลจริงๆ
ระบบ
ซึ่ง
ที่บริหารจัดการได้ในทุกเรื่อง
ใช่ใช่
ในทุก
อย่าง
ใช่
เรื่องอ่า
มีประสิทธิภาพ
ที่เราเรียกว่าอำนาจอะ
อ่า อืมอืมอืม
ระบบที่เราเรียกว่าอำนาจ
ครับ
อืมอืมอืม
ทุกวันนี้ อำนาจต้องเป็นอำนาจจริงๆนะไม่ใช่ไม่ใช่อำนาจแล้วโดนครอบอยู่นะ
ต้องเด็ดขาด ฮะ
อำนาจต้องอำนาจจริงๆ
คือถ้าแก้ตรงนี้ได้มันมันทำได้มันทำให้ง่ายต่อการจัดการทุกเรื่อง
ต้องเด็ดขาดได้ ถูก
เออเออเออ
ก็เนี่ยถ้าเรามีกฎหมายแบบแบบชนิดเด็ดขาดนะว่าถ้าไม่มีระบบเตือนภัย
อืม อืม
ครับ
แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ใครในพื้นที่ต้องได้รับโทษอะไรบ้าง
อืม อืม
อืมอืมอืม
เนี่ยคือเขาไม่ต้องรับโทษอะไรไง เขาไม่ต้องอะไรเลยไงเขาจะช่วยไม่ช่วยเขาก็โดนด่าก็ไม่ได้มีอะไร
อืม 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 อืม
ครับ
แต่ผมมาใฝ่ฝันว่าเราต้องมีข้อกฎหมายที่คนจะต้องหวาดกลัวต้องกลัวจาก
ครับ อืม
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นถ้าประเทศไทยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ใครรับผิดชอบ
อืมอืม อืม
อืม
และเอากฎหมายดำเนิน
ครับ